สบายดีทุกท่านยินดีต้อนหับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำเสนอเรืเ่องเด็กเลี้ยงหัวห้องว่าเสื้อสูททานฝังหลายละเอียดจะเป็นแนวเดิมน,นั้นเซินทานหับฝังพร้อมกันเลยแต่กี้แต่ก่อนโดนนานมาแล้วมีเด็กน้อยผู้หนึ่งมักผ่างวไป เลี้ยงไปห้ากินหญ้ามีมือหนึ่งก็คือทุกๆุกมือเด็กน้อยเลี้ยงหัวพาางวไปกินหญ้าเลาผาฟุ้งหัวไปไก่ไก่จากบ้านในบ้านได้บอกเหล่าวา่าถ้ามีอันตรายยามได้ให้เจ้าหองดังๆเดหรือสาวบ้านจะเลนมาช่วยเจ้าเด็กใส่ขี้ดือ้อ เหล่าห้องลินลินดังดังว่าเสือ้อเสือ้อซอยแดซอยแดสาวบานผากันเล่นไปสวยเด็กใสเมื่อเข้าเจ้ามาฮอดบอลเด็กใสยอยู่ก็บอมีเสือ้อเด็กใสขี้ดื้อก็หัวควันขึ้นยางมีความสุขสาวบานก็ผากันยางกับเมื่อเฮือน ມືอต่อเด็กสายไปเลี้ยงงวก็ห้องอีกว่าเสือเสือสวยเดวบานก็เล่นมาแต่ก็บ่เหเด็กสายขี้ก็หวคอีกเด็กเหດแนวนั้นเหเฮສາวบານจะหายไล่ขึ้นตื่ືหนึ่งเด็กสາຍแນมเห็นเสหนึ่งย่างมาห้วแล้นมเื้อ ล้าก็ฮ้องขึ้นสุดเสียงว่าเสื้อเสื้อซอยเดซอยเดสาวบานได้หินเสียงฮ้องคองเด็กสายเต่บมีเพ่อ,ออกไปห้าเด็กสายคนนั้นตอนแหลงหมาฟูหัวพากันย่างกับหมาบ้านเองผู้คนพากันซอกห้าเด็กสายขี้ดือ้อแต่กระบมมีเพ่อซอกเห็นเลย ทานคิดว่าเด็กใส่ขนนั้นให้ตัวไปเส้มาฮอดนี่นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงหัวหองว่าเสื้อก็จบลงทานคิดว่าตัวละครเรื่องนี้มีพฤติกรรมคือแนวเดิและนิทานเรื่องนี้ได้ซ่อนให้พวกเฮาฮูยั่งเดยค้อขอบใจ ข้อมูลจากสถาบันค้นคว้าวิทยาศา,ศา,ศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำเสนอนิทานเรื่องอื่นสุธานฟังอีกว่างวาทานจะติดตามพับฟังนำกันเนาะข้อขอบเจอทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื่อนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งจากส้างต่อดเดอ้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจําแล้วพบกันหมานะ่ในคลิปต่อๆไปสบายดี